โห
はい、こんにちは。サーディーカップ ผมเชฟโชครับ
โนโกะค่ะ
มีคน request มาให้ทำปลาซาบะต้มมิโซะครับ วันนี้ก็เลยจะมาทำปลาทูต้มมิโซะครับ
ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะปลาซาบะกับปลาทูเนี่ยมันเป็นปลาในวงตระกูลเดียวกัน ซึ่งคนไทยอาจจะไม่รู้เนาะเราก็ใช้เป็นปลาทูสดๆเนี่ยหาได้ง่ายแล้วก็รสชาติอร่อยกว่าปลาซาบะแช่แข็งด้วยนะ แล้วก่อนที่จะไปทำนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ
โอเคไปทำกันเลย
เย้
จะเตรียมปลาทูก่อนครับ ขูดเกล็ดออก ถ้าราดน้ำไปด้วย เกล็ดจะไม่ค่อยกระเด็นครับ ตรงใต้ครีบตรงท้อง มักจะมีหลงเหลืออยู่ ให้เอาออกให้เกลี้ยงครับ ถ้าใช้สันมีดขูดแบบนี้ตรงนี้ จะทำง่ายกว่า ไม่เกะกะครีบครับ วันนี้ซื้อมา1 กิโลได้9 ตัวครับ ก็เดี๋ยวเตรียมขั้นตอนนี้ ให้ครบทุกตัวก่อนครับ ทำแต่ละขั้นตอนให้ครบทุกตัว จะทำง่ายกว่า ถ้าต้มทั้งหัวจะออกมาสวยกว่า แต่มันต้องเอาเหงือกออก ใครยังไม่เก่งก็จะทำยาก วันนี้เลยจะให้หั่นหัวออกเลยพร้อมเหงือก จะทำง่ายกว่าครับ แต่ถ้าใครไม่อยากเอาหัวออก ก็ดูวิธีควักใส่ได้ ในคลิปปลาทูย่างเกลือครับ ปกติเวลาหั่นหัวปลา จะหั่นโรยใต้ครีบตรงนี้ แต่เมนูต้มเราเหลือครีบไว้ดีกว่า เวลาต้มเนื้อจะไม่ค่อยเละครับ ก็หั่นตรงเส้นบนครีบใต้เหงือก แบบนี้ แล้วเสียบมีดไปตรงก้นปลา ผ่าท้องครับ เอาเครื่องในออก ไข่กับถุงอสุจิรอบนี้ไม่เอา ก็เอาออกด้วยครับ แล้วใช้มีดกรีดกระดูกแกนกลาง มันจะมีเลือดค้างอยู่ ก็กรีดเอาเลือดออก พอเสร็จขั้นตอนนี้ทั้งหมดแล้ว ก็ล้างท้อง ใช้แปรงสีฟันล้างให้สะอาด ขั้นตอนนี้สำคัญมากครับ พังผืดดำๆก็เอาออกให้หมด ให้สะอาดแบบนี้ ใช้กระดาษซับน้ำ เพราะถ้าปล่อยให้เปียกอยู่ จะยิ่งคาว ซับด้านในท้องด้วยครับ ถึงขั้นตอนนี้ ให้รีบทำหลังจากซื้อปลามาทันที ทำเตรียมไว้ก่อน แม้จะยังไม่ต้มครับ ถ้ายังไม่ต้ม ก็ปิดกระดาษคลุมรับ เก็บในตู้เย็นช่องเนื้อ วัตถุดิบอื่นครับ ต้นหอมญี่ปุ่น เห็ดสดอะไรก็ได้ วันนี้ผมใช้เห็ดหอมสดครับ ต่อไปขิงสด ช่วยดับกลิ่นและก็ทานได้ด้วย ต้นหอมลอกเปลือกนอกออก เอารากออก สไลด์เฉียงหนา1 เซน ตรงง่ามอาจจะมีดิน เอาทิ้งครับ ที่เหลือก็ใช้ทั้งหมดครับ ขิงหั่นยังไงก็ได้ วันนี้ผมสไลด์บางๆ หรือจะซอยก็ได้ครับ เห็ดไม่ต้องล้างน้ำ ใช้กระดาษเช็ดแทน เพื่อไม่ให้อูมามิหายครับ เอาก้างออก ปั้นปลาทู เพื่อให้สุกง่าย และรสชาติเข้าเนื้อ เป็นกากบาทก็ได้ หรือเส้นเฉียงๆแบบนี้ ต้มน้ำให้เดือดลวกปลา ก่อนลวกให้เตรียมน้ำใส่น้ำแข็ง ไม่ต้องเดือดพล่าน เดือดประมาณนี้พอแล้วใส่ปลาลงลวกเกือบ10 วิ แล้วนอกน้ำเย็นครับ เราลวกเพื่อล้างเมือกและสิ่งสกปรก ทำให้ไม่คาวครับ สำคัญมาก เกล็ดที่เหลือก็ออกไปด้วย เมนูปลาต้มต้องทำขั้นตอนนี้ครับ น้ำขุ่นเลย เป็นต้มเหกลิ่นคาว พอนอกแล้ว ถูล้างเมือกเกล็ดออกเบาๆ นี่ก็น้ำขุ่นเลย ขาว แล้วก็ซับน้ำให้ดีครับ ต่อไปเครื่องปรุงครับ สาเก น้ำดื่ม มิโซะชนิดที่ชอบ วันนี้ผมใช้สองชนิดผสมกันครับ จะใช้มิโซะขาว มิโซะแดงก็ได้ ลองปรับเปลี่ยนดูครับ ต่อไปหอมมิริน น้ำตาล โชยุครับ อัตราส่วน10ต่อ10ต่อ3 2 2 1ครับ ไม่ใช่น้ำหนักนะครับ เป็นปริมาตร ให้เครื่องปรุงกับปลาหนักพอๆกันก็ใช้ได้ ปลาเท่าวันนี้ก็สาเก300 ซีซีครับ ถ้าชอบเข้มข้นก็ลดปริมาณน้ำ เพิ่มสาเกแทนได้ครับ แต่อย่าให้น้ำมากกว่าสาเก ใช้กระทะที่ใหญ่พอขนาดวัตถุดิบนะครับ ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างยกเว้นมิโซะ ไฟแรง คนเบาๆ แล้วเรียงปลาลงไป ให้หัวปลาอยู่ทางซ้าย เพราะอาหารญี่ปุ่น มีกฎว่าหัวปลาอยู่ทางซ้าย ถ้าวางแบบนี้ ตอนจัดจานก็ไม่ต้องพลิก ปลาจะได้ไม่เละครับ อย่าให้ทับกัน พอเดือดแล้วคนฟอง แล้วปิดฝาโอโตชิบุตะ ปรับไฟเบา ปลาทูขนาดเท่านี้ก็ต้มประมาณ4 นาที ผมเคยอธิบายเกี่ยวกับโอโตชิบุตะไว้ แปะลิงก์ให้นะครับ อันนี้เล็กไปหน่อย แต่ก็ใช้ได้ เมนูปลาต้มญี่ปุ่น ต้มด้วยเวลาสั้น ให้เนื้อยังนิ่ม รสก็จะยังไม่เข้าเนื้อ ก็ให้คลุกซอสทานครับ ไฟประมาณนี้ ให้น้ำต้มวนขึ้นมา ครบ4 นาทีแล้ว เอาฝาออก เราจะใส่มิโซะ แต่ให้ตักน้ำต้มมาใส่ชามมิโซะ คนให้ละลายก่อน แล้วใส่วนๆให้ทั่ว แล้วก็วัตถุดิบที่เหลือลงไป ขิงก็ถ้าใส่แต่แรกจะขม เลยมาใส่ทีหลังครับ แล้วปิดฝา ต้มต่ออีก4 นาที ครบเวลาแล้ว เอาฝาออก ชิมครับ ยังจืดไปหน่อย ก็เคี่ยวให้งวดอีกนิดหน่อย ค่อยราดน้ำบนปลาด้วย ผมเคี่ยวต่อมา1 นาที ชิมอีกครั้ง อร่อยแล้ว จัดจานกันครับ ค่อยๆทำ ระวังอย่าให้เละ สุดท้ายราดซุป เรียบร้อยครับ ปลาทูต้มมิโซะได้แล้วครับ
โห
はい、どうぞ。
ไอ้いただきますปลาทูปลาทูอืมอืมอร่อย
はい。うんうん。
ปลาทูเนื้อนิ่ม
うん。
ก็คือเป็นเนื้อแบบปลาทูแบบที่ทุกคนรู้จักอ่ะ
うん。
<laughs> แต่ว่าต้องเป็นปลาทูสดนะปลาทูแบบว่าปลาทูนึ่งแล้วเงี้ยปลาทูเค็มเงี้ยไม่ได้ปลาทูเนื้อนิ่มซึ่งมันเป็นปลาของไทยแต่รสชาติเข้ากับรสชาติมิโซะรสชาติเครื่องปรุงแบบญี่ปุ่นเป็นอย่างดี
うん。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 
กินแล้วมันเข้ากันนะส่วนตัวชอบมากกว่าปลาซาบะต้มมิโซะอีก
あ、そう。
เพราะว่าไม่ค่อยกินปลาซาบะเหมือนถ้าเป็นปลาซาบะในไทยเนื้อมันแข็งอ่ะความรู้สึกนกนะ
うん。うん。それはちょっと煮方が下手なんじゃないか。
อ่าそっかแต่ถ้าเป็นซาบะที่ญี่ปุ่นอ่ะคืออร่อยแต่ถ้ากินที่ไทยอ่ะรู้สึกว่าเออใช้เป็นอันเนี้ยปลาทูอร่อยกว่าอร่อย
うん。うん。これ、タレ絡めて食べた方が美味しいけどね。
งั้นเดี๋ยวขออีกคำหนึ่ง
<laughs>
พอจุ่มซอสแล้วรสชาติเข้มข้นขึ้น แบบนี้ต้องกินกับข้าวเลย เอาซอสราดๆด้วย
アナも食べたいのかい？
อันนั้น do you want to eat ปลาทู
まあ2歳になったから大人と同じ味食べるか？
ปลาทู
ปลาทู
นี่
食べないのか？ OK ทุกคนลองทำดูนะครับ
ค่ะ แล้วทำแล้วเป็นยังไงนะคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพวกเรา แล้วก็ส่งการบ้านกันได้ที่เพจ Facebook Chef Sho นะคะ
ขอบคุณครับありがとうございました。バイバイ。